สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้แม่โทมัสทำสเต็กกินนะทุกคน ทำสลัด ทำอาหาร ง่ายๆนะ ทำ ว่าจะตำแตงนะทุกคนแม่โทมัสได้แตงกวานะแตงกวา <laughs> เหมือนประเทศไทยไหม แม่โทมัสอยากมีพันธุ์นะเดี๋ยวเอาไปให้ที่เมืองไทยปลูกเนาะ ส่งไปที่เมืองไทย เนี่ยลูกเหมือนบวบนะทุกคนเบลเลอร์เบล่าเลย ถูกมากเลยเดี๋ยวแม่โทมัสจะ ว่าจะตำส้มตำแตงกิน สเต็กไม่เอาแล้วแม่โทมัสทำสลัดนะทุกคนเนี่ย แม่โทมัสสลัด ทำสลัดกินที่บ้าน ง่ายๆเนาะ สเต็กนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ สเต็กแม่โทมัส สเต็กหมูนะทุกคน น่ากินไหม ก็จะประมาณนี้ทำอาหารกินเองที่บ้าน เดี๋ยวแม่โทมัสจะออกไปนั่งกินที่ระเบียงรับลมนะทุกคน แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆ โอเคนะคะเดี๋ยวแม่โทมัสขอจัดจานแป๊บหนึ่งนะ ขอจัดจานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปกินสลัดที่ระเบียงรับลม ได้ที่นะทุกคน สเต็ก แม่โทมัส จัดใส่จานนะ จัดใส่จานแล้วไปกินที่ระเบียงรับลม กินกับลูกชายค่ะนะ สเต็กหมูทุกคน ซื้อมานะไม่ได้หมักนะทุกคน สลัดเดี๋ยวแบ่งกันกับลูกชายคนละชามโอเคนะคะเดี๋ยวแม่โทมัสยกไปกินที่ระเบียงรับลม แม่โทมัสจัดจานเสร็จแล้วนะทุกคนแม่โทมัสใช้ซอสอย่างนี้นะราด ไปเลยค่ะแม่โทมัสไม่ได้ทำซอสสลัดนะทุกคน โยเกิร์ต สลัดโยเกิร์ตซื้อมาทุกคนสำเร็จนะ ง่ายๆขี้เกียจทำก็ ไปกินที่ระเบียงรับลม ระเบียงรับลมนะทุกคนวันนี้มีแสงแดด แม่โทมัสเอาสลัดออกมานั่งกินกับลูกชายเดี๋ยวแม่โทมัสให้ดูนะทุกคน ระเบียงรับลมแม่โทมัสเล็กๆอ่ะนะ เนี่ยแม่โทมัสให้ดูพริกแม่โทมัสขึ้นแล้วนะทุกคนเนี่ย เพื่อนๆ ปาปริก้าของแม่โทมัส จะได้กินไหมเนี่ย ไม่มีอะไรมากกันนะมีต้นไอเนี่ยแล้วก็ดอกไม้ไอ้นี่ต้นขิงนะทุกคน ดอกไม้ก็นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวมากินกันนะทุกคนนะ ระเบียงรับลมเล็กๆของแม่โทมัสสลัดสเต็กอันนี้ของลูกชายอันนี้ของแม่โทมัส นั่งเล่นนะทุกคนนะ กินในบ้านก็ได้อยู่แต่ทีนี้ว่าแม่โทมัสอยากออกมานั่งกินข้างนอก มันอยู่ติดถนนนะเพื่อนๆเสียงรถก็จะดังหน่อย มื้อกลางวันแม่โทมัส วันนี้ออกไปซื้อของนะทุกคน แต่ไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆ วันจันทร์ของเยอะค่ะเพื่อนๆ สเต็ก เขาหมักไว้แล้วอ่ะ แม่โทมัสไม่ได้หมักนะทุกคน คือแบบเขาหมักมาสำเร็จนะ ถ้าเรามาหมักเองไม่อร่อย ดอกไม้แม่โทมัสเห็นไหมฮะทุกคน เดือนหน้านะทุกคนก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วง เดี๋ยวดอกไม้แม่โทมัสพวกเนี้ย ดอกไม้แม่โทมัสพวกเนี้ยก็จะ แห้งเฉานะทุกคนใบก็จะเหลืองนะทุกคนแม่โทมัสก็ต้องโละทิ้งอ่ะ เสียดายนะทุกคนนะ พวกนี้เหมือนกันแต่พวกนี้แม่โทมัสจะยกไปไว้ที่ ระเบียงด้านนอกนะทุกคน นะ เพราะว่าหิมะมาถ้าเอามาไว้ที่เนี่ยมันก็จะตายนะทุกคน ต้องยกไปไว้ที่ระเบียงรอบนอก แต่ทีนี้ว่าอันนี้พวกเกลาเนียนไว้ระเบียงรอบนอกไม่ได้นะเพื่อนๆมันก็จะเหลืองคือปลูกปีต่อปีอะดอกไม้พวกเนี้ย เสียดายนะถ้าเป็นเมืองไทยนะสบายเลยทุกคนนะ ตั้งไว้ที่ระเบียง อร่อยอร่อยอ่ะแม่โทมัสกินเผื่อนะทุกคน สลัดแตงกวาที่แม่โทมัสน่ะซื้อมา ลูกเบลเลอร์บาร่าทุกคนกะจะมาตำส้มตำ หรือมาต้มจืดแล้วไม่เอาดีกว่า ทำสลัด กินกับลูกชาย <laughs> ถ้าตำส้มตำเนี่ยลูกชายเขาไม่กินเนี่ยทุกคน ก็เลยทำสลัดกิน คลิปนี้แม่โทมัสไม่มีอะไรนะทุกคน ถ่ายพอได้ทักทายเพื่อนๆนะ แม่โทมัสขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะฮะทุกคนที่แวะเวียนมาทักทายแม่โทมัส แล้วก็เพื่อนใหม่แม่โทมัสก็ขอบคุณด้วย ขอบคุณ FC ทุกคนนะทั่วโลกของแม่โทมัส ไม่ว่าจะฝั่งลาวฝั่งไทยน่ะ แล้วก็ฝั่งสวิตเพื่อนใหม่แม่โทมัสขอบคุณนะฮะ เพื่อนที่เยอรมันเหมือนกันนะทั่วโลกนะทุกคนนะ แม่โทมัสขอบคุณด้วย คนไหนที่แม่โทมัสไปหายังไม่ทั่วถึงรอแม่โทมัสนะแม่โทมัสกำลังนะถ้าวันนี้แม่โทมัสอยู่บ้านนะไม่ได้ออกไปเดินเล่นกับป่าแม่โทมัสก็ จะมีอินเทอร์เน็ตนะทุกคนจะได้เข้าไปดูเพื่อนๆแล้วก็ ทักทายเพื่อนๆนะ ถ้าออกไปข้างนอกไม่มีอินเทอร์เน็ตแม่โทมัสก็ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆนะทุกคนนอกจากกลับเข้าบ้านอย่างเงี้ยก็มาดูตอน เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะดูให้ไม่ทั่วถึงนะเพื่อนๆโอเคนะคะคลิปนี้แม่โทมัสขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมแล้วก็ทักทายเป็นกำลังใจให้แม่โทมัส ฝากกดกระดิ่งให้แม่โทมัสด้วยนะคะกระดิ่งแจ้งเตือน นะเพื่อจะได้เจอคลิปใหม่ๆของแม่โทมัส ทุกคลิป คลิปนี้แม่โทมัสขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย